คุณผู้ชมมันเป็นที่รักทุกท่านครับการใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมาเช่าบ้านอยู่มาเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าคอนโดอยู่ทุกพื้นที่ก็จะเต็มไปด้วยคอนกรีตยากที่จะมีพื้นที่ที่เป็นที่ว่างสำหรับมีดินเอาไว้สำหรับปลูกกะเพราปลูกพริกอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดพื้นที่ไหนมีพื้นที่ว่างสักนิดสักหน่อยก็มีอะไรก็หยอดลงไปแล้วก็จะได้ผลผลิตออกมาเช่นตรงนี้นะครับตรงบริเวณลานจอดรถก็มีดินอยู่นิดนึงก็เอามะละกอไปหยอดไว้แล้วก็ต้องแอบๆปล่อยให้เขาเจริญเติบโตไปตามธรรมชาติแล้วก็ปะปนกับไม้ดอกไม้ประดับที่ทางคอนโดเขามีการปลูกไว้เพื่อเป็นการรองรับลูกค้านะครับผ่านไปประมาณปีฝ่าๆนะครับมะละกอต้นนี้ก็ให้ออกดอกผลขึ้นมานะครับผู้ชมนะครับลูกน่าทานมากๆเลยทีเดียวนะครับการเก็บครั้งนี้เป็นการเก็บครั้งที่สองแล้วสำหรับมะละกอต้นนี้คุณผู้ชมนะครับและครั้งแรกปรากฏว่าหวานสุดๆก็เลยจะต้องมา review ให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่ามะละกอต้นนี้น่าทานมากๆเนื้อของเขาหอมหวานนุ่มละมุนทานลงไปและชื่นใจมากๆที่สำคัญคือไม่มีเม็ดคุณผู้ชมนะครับบางลูกนี่คือมีสูงสุดแค่สองเม็ดเท่านั้นส่วนมากจะไม่มีเม็ดคุณผู้ชมนะครับและสำคัญไปฝ่านั้นเปลือกบางมากๆบางจนเราบอกว่าทานทั้งเปลือกกันเลยดีกว่าเพราะว่าปอกไม่ได้ปอกไปก็ติดเนื้อนะครับเปลือกบางสุดๆคุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามะละกอพันธุ์นี้คือมะละกอพันธุ์อะไร